วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ก็ผ่านกันไป 4 วันแล้วผมไม่ได้ลงวิดีโอเลยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมาลงวิดีโอเกี่ยวกับอัปเดตนะครับมินิอัปเดตนะครับก็คือยังไม่มานะครับแต่ว่าจะมาในเร็วๆนี้นะครับเนื่องจากว่าเอาจริงๆแล้วอัปเดตที่จะมาเนี่ยต้องเป็นอัปเดตที่เรียกได้ว่าอัปเดตที่จะเปลี่ยน Star Pass เปลี่ยนตู้เปลี่ยน Star Pass ก็คืออัปเดตใหญ่ของแต่ละ patch แต่ละ patch นะครับแต่ว่าครั้งนี้คือไม่ใช่อัปเดตใหญ่ แต่ว่ามันจะเป็นอัปเดตเล็กที่จะทำให้ทุกคนนั้นใครที่ต้องการได้ orb ตัวของ Hantengu หรือว่าตัว orb ของกอนเนี่ยก็จะได้ง่ายขึ้น แต่ว่าตัวอัปเดตมินิเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอติดตามดูแต่คิดว่าน่าประมาณสัก 4-5 วันนี้นะครับโอเค ในวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ คราวนี้เรามาที่ตัวของ Discord นะครับผมตัว All Star แบบ Official เลยนะครับเขาก็บอกว่าตัวของ Casey Strap เนี่ยจะมาเร็วๆนี้นะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับขอโพสต์เมื่อประมาณวันที่ 14 นะครับเดือนกรกฎานะครับก็คือเมื่อประมาณ 4 วันที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มาเลยนะครับยังไม่มาเลย ซึ่งโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการทำคลิปรวบรวมโค้ดแล้วลงให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน ตอนที่อัปเดตมันมาก็เดี๋ยวรวบรวมทีเดียวเลยนะครับหลายๆโค้ดมาปล่อยทีเดียวเลยนะครับตัวของ Navi นะครับผมก็บอกไว้ว่าตัวมินิอัปเดตเนี่ยนะครับผมจะทำการ boost orb นะครับ boost rate ได้ orb ของ Hantengu นะครับตัว rate เนี่ยเอาจริงๆนะคือเท่าที่ผมไปเล่นมาผมเล่นประมาณ 30 กว่าตานะครับถึงจะได้ orb นะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะมีคนโชคร้ายนะครับที่ลง 40-50 ตาหรือว่าลงตั้งแต่ orb มันมาจนถึงปัจจุบันยังไม่ได้เลยก็น่าจะมีนะก็คืออันนั้นคือเป็นคนที่โชคร้ายมากๆแต่ว่าคือหลังจากที่เราอัปเดตมินิอัปเดตเนี่ยมันมาถึงนะครับมันก็จะทำให้เราได้ orb ง่ายขึ้น แต่ว่าตรงนี้ต้องรอดูก่อนว่ามันจะปล่อยเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะ boost หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้โหวตไปแล้วประมาณ 28,000เนี่ยบอกว่าโอเค boost ให้หน่อยเพราะว่าอยากได้ตัว orb นี้เหลือเกินเอาจริงฮันเทงูเนี่ยจะเป็นตัวเก่งมากๆเลยนะครับมันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับที่ตอนนี้ไม่เข้าตู้เลยสักทีหนึ่งนะครับก็คือตัวของไอ 2 ก็คือ Hantengu ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า 2 ตัวละครนี้เป็นตัวละครพิเศษนะครับที่เป็น 6 ดาวพิเศษที่นานๆจะเข้าตู้ทีหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้เรียกว่า bug หรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่คือนานๆมากนานมากผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัว Hantengu เนี่ยเข้าไปแล้วกี่รอบ แต่ว่าเท่าที่ผมนับแล้วก็สังเกตผมอะจำได้คือ 2 รอบก็คือตอนเปิดอัปเดตที่ Hantengu มาอันนี้ 1 รอบคราวนี้ผ่านไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงมาอีกรอบหนึ่งอันนี้เท่าที่ผมจำได้ และหลังจากนั้นผมไม่รู้นะครับว่ามันได้เข้าหรือเปล่า ก็ใครที่ดูตู้บ่อยๆก็คอมเมนต์ทีนะครับว่า Hantengu เข้าบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่หลายๆคนบ่นก็คือไอกับ Hantengu เนี่ยไม่เข้าตู้เลยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยทาง Gon orb เนี่ยก็จะเพิ่ม rate เหมือนกันด้วย ก็คือ2 orb เนี้ยนะครับ Hantengu orb Gon orb ก็จะเพิ่ม rate ในการ drop นะครับทุกคนก็ต้องรอติดตามดูว่าสองตัวนี้จะเพิ่มมาเมื่อไหร่ แต่คิดว่าน่าเป็นมินิอัปเดตที่จะมีตัวละครใหม่แล้ว map ใหม่มานิดนึงนะครับต่อมาครับก็สำหรับเรื่องการปล่อยมินิอัปเดตนะครับจากที่เป็นอัปเดตใหญ่ๆนะครับที่จะเปลี่ยน Star Pass ไปตอนนี้จะกลายเป็นมินิอัปเดตแทน ซึ่งมินิอัปเดตเนี่ยจะมาเมื่อ ไหร่เขาบอกว่า weekend นี้ weekend นี้ก็คือประมาณวันนี้วันที่ 18 ใช่ไหมครับ ก็คือวันเสาร์อาทิตย์ก็อีกประมาณ 4-5 วัน ก็ต้องรอดูกันเป็น mini update นะครับทุกคน นั่นหมายความว่าตัว mini update นั้นจะมีแค่ตัวละครใหม่ โค้ดใหม่ แล้วก็เป็นการ boost rate orb เฉยๆ แค่นั้นเองนะครับ อาจจะไม่ได้เปลี่ยน Star Pass นะครับ แล้วก็จะ force Hantengu นะครับ แล้วก็ตัวของไอเข้าตู้ด้วย เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเปิดตัวละคร 2 ตัวละครนี้นะครับ เพราะเอาจริงๆนะมันนานๆเข้าทีจริงๆนะครับสำหรับ 2 ตัวละครนี้ คือช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรเลยก็แนะนำว่าให้ฟาร์ม Stardust ไป เพราะว่าตัวของ Stardust ที่จะเป็นตัวใหม่เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มี spoil ออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ตัวของ Star Pass เนี่ยก็เรียกได้ว่าฟาร์มกันไว้นะครับ ฟาร์มกันไว้ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าน่าจะได้ใช้สำหรับตัว Star Pass ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของบีดนะครับ ในวิดีโอนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ขออภัยด้วยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมมีโอกาสจะมาทำนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ